พระเอกไหมครับ
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่
ตัวร้ายหรือเปล่าครับ
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่
เป็นเพื่อนพระเอกหรือเปล่าครับ
ใช่
ใช่ค่ะ
มีพลังวิเศษไหมครับ
มีค่ะ
มี
ใช้สายฟ้าหรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะ
ใช่
อ้าวเสื้อสีน้ำเงินหรือเปล่า
อุ้ย
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่อุ้ย
ไม่ใช่ สายฟ้าตัวอะไรวะ
แคบมากแล้วมันเหลือไม่กี่ตัว
เราจะมาแข่งกันทายอนิเมะเป็นตัวละครที่อยู่ในการ์ตูนต่างๆ ซึ่งจะมีหนึ่งคนทายและอีกสองคนอาจจะเป็นคนให้คำใบ้ในหนึ่งรอบจะมีเวลาให้ถามหาหินคือสามนาทีอ่
อุ้ย
โอเคได้
า ก็คือต้มบะหมี่กึ่งเสร็จไปแล้ว
พี่ก่อน
อ่ะฮะ
โอเคเอาใครเริ่มก่อนอันนี้ใครเริ่มก่อนคะ
อ่า ปลายทางก็คือพี่บอลจะต้องตอบให้ได้ว่าตัวละครที่ทุกคนรู้คือตัวอะไรอ่
อืม
อ่ะฮะ
า ถ้าทายถูกเมื่อไหร่จะกดหยุดเวลาตรงนั้นแล้วก็จะเก็บเป็นสถิติไว้ใคร
อ๋อ
อ๋อ
ทำเวลาได้เร็วสุดเป็นผู้ชนะอ่า
อุ้ย
เราจะเล่นกันทั้งหมดสามรอบ
มีธีมไหมมีธีม
โอเค
scope ไหม
งั้นบอกให้ว่าเป็น character in anime
อืม
อ่า
ก็ตืนต้องตอบเป็นตัวละครไม่ได้ตอบเป็นชื่อเรื่องเนาะ
อ่าเดี๋ยว
โอเค
เริ่มเลย
อาจจะส่งให้
เริ่มเลยค่ะเริ่มเลย
คนแรกคนที่จะเป็นคนทายก็คือพี่บอล
โอ้
อุ้ยประเดิมเลยรับ
นี่รับน้องเลยอย่างนั้นเหรอ
อุ้ย
เขาส่งเป็นรูปเลยว่ะ
อ่าโอเคนะสามนาทีแล้วผมบอกว่าเริ่มเลยก็คือจับเวลานะครับหนึ่งสองสามเริ่มครับ
เป็นตัวผู้หญิงหรือเปล่า
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
อายุประมาณ ยี่สิบหรือเปล่า
ไม่ใช่ค่ะ
แก่กว่าเหรอ
คิดว่าประมาณนั้น
ผมแก่
ไม่ใช่ค่ะสำหรับอันไม่ใช่
อ้าวสรุปใช่ไหม ผมยาวไหม
ไม่ค่ะ
ไม่
ผมสีเหลืองหรือเปล่า
ไม่ใช่ค่ะเราไม่ตอบบ้างอะ
กำลังตอบกูก็ตอบตามเสียงมึงไปตลอดอะยกเว้นข้อนี้
อ๋อ เผื่อแบบ
การ์ตูนวัยเด็กหรือเปล่า
ใช่
ใช่ค่ะ
เฮ้ยไม่วัยเด็กผู้หญิง
เด็ก เด็กการ์ตูนวัยเด็กมึงตอนดูยังเด็กอยู่
เด็กเออเด็ก
เมื่อกี้เมื่อกี้ผมสั้นปะผมสั้นไหม
เลย
ผม
สั้นครับ
ผมสั้น
สั้นผมสั้น
สั้นแบบไหนอะสั้นแบบติ่งหูเหรอ
ใช่ค่ะใช่
ใช่
มันเร็วเกิน
มึงยินเนาะ
ไม่ใช่อนิเมะโว้ย
เฮ้ย
จะได้ไหมจะได้ไหม
เดี๋ยวนะ ผมสั้นเหรอผู้หญิง
ถามเรื่องเนื้อเรื่องอะไรอย่างงี้ก็ได้นะ
อ๋อเนื้อเรื่องเกี่ยวกับต่อสู้ปะ
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ต่อสู้
ไม่ใช่ไม่ใช่
love comedy ไหม love แบบเพลงแนวรักไหม
อืม ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่
ถามไปก่อนถามไปก่อนถามไปก่อน
ถามเลยถามเรื่อย
สีสีแดงไหมผมแดงไหมผมแดงไหม
ๆไม่
ไม่ค่ะ
ผมน้ำเงินไหม
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่
ตาสีแดงไหม
โอ้โห
ชิบหายแล้ว
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่
ไม่เอ้ยแต่งตัวแบบสไตล์เราไหม
ใช่
ไม่
ใช่
ใช่
อ่าใช่ก็ได้
อ่ะใช่ใช่ใช่
สไตล์
มึงถามมึงถามอะไรที่มัน scope
ส
เนื้อเรื่องไหม
ดีกว่านะการแต่งตัวมันเอ๊ะการแต่งตัวกูว่ามันยากมากเลยนะ
ถ้าบอกใส่ชุดนักเรียนญี่ปุ่นรู้เหรอเรื่องไหนอ่ะ
อ่าใช้เวทมนต์ได้ปะ
ไม่ได้ค่ะ
ไม่
ไม่ได้เหรอ
เนี่ยมึงก็ตัดเรื่องเวทมนต์ออกไปได้แล้ว
แนวครอบครัวไอ้ยแนวเพื่อนเหรอ
อืมไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่
มันตัวอะไรวะน่ะ ปิกาจูโปเกมอนเหรอ
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่แฟนตาซีพูดอยู่
สามสิบวินาทีแล้วไม่รู้เรื่องเลย
ไม่บอ ล
แต่ว่าผมสั้นผู้หญิง
เออมีไม่กี่เรื่องหรอก
อายุยี่สิบ
มึงถามได้นะมันเป็นตัวเอกหรือเปล่านู่นนี่นั่น
ตัวร้ายหรือเปล่าอะไรเงี้ย
อ๋อ
มี the movie หรือเปล่า
ถาม ถาม ชินจังเหรอชิชิซุกะเห
ไม่
ไม่กูให้มึง
รอ
ไม่
ถาม
ไม่ถามโว้ย
เฮียบอลไปแล้วคนแรก
เดี๋ยว
เร็ว
เฮ้ย
ถามดิ
สองหนึ่งหมดเวลาครับ
จบละ
มันอาจจะยาก
ไม่ใช่ไม่
อ่ะทายมาก่อนตัวหนึ่งเอาที่มึงมั่นใจ
อ่าอ่าลองทายมาก่อน
ที่มั่นใจเลยเหรอที่แบบว่า
ผมสั้นอ่ะ
จากจากข้อมูลมา
อ่ะผู้หญิงผม
ไม่มีเวท
ผู้หญิง
สั้นไม่มีเวท
มนต์
ผมสั้นอายุประมาณยี่สิบ
มนต์
ไม่มีเวทมนต์
มันจะโดนหลอกป้าตัวอายุยี่สิบอะ
ประมาณ บอกว่าประมาณมันยังไม่รู้เรื่องเลย
ประมาณ
อ่ะลองลองบอกไหมว่าถ้าอายุตอนนี้พี่อายุเท่าไหร่ถ้าถ้าล่างมันอะ
ไม่รู้แปดขวบเก้าขวบ
เออเจ็ดแปดเจ็ดแปดเก้าขวบอะพอพอรู้ไหม
อ่า
มารุโกะ
ก็ไม่ผิด
อ่ะตอบตอบมา
ลองตอบ
ก็ไม่ผิดก็ไม่ผิด
หนึ่งชื่อ
ลองตอบ
อ่ะให้ตอบหนึ่งชื่อ
เอา
ที่มั่นใจเลย
นี่เลย ชิซุกะ
อ่ากูบอกไม่มีเวทมนต์
ชิซุกะไงไม่เหรอ
คำตอบก็คือไฮบาระไอจากโคนันครับ
ตีดีดิงตี
ผมสั้นเหรอ
ตีดี
ผมสั้นไง
อ๋อ
ดิงตี
ไฮบาระอะ
ดีดิง
แล้ว
ต่อไปใครดี
โอเคต่อไปจะเป็นตาของพี่อันครับเดี๋ยวจะไปส่ง
เอ้ย สองรูปสองรูปให้
ส่งรูปให้เปากับ
เอาคือเอาคือเอาคือไป
อุ้ยอันได้ตัวนี้เลยเหรอ
<laughs> ยากไปหรอ
อุ้ย
ยากหรอ
สามสองหนึ่งไป
ผู้ชายใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่
ผู้หญิงใช่ไหมคะ
ใช่
ใช่
อยู่ใน เป็นตัวละครเอกใช่ไหมคะ
ใช่
ใช่
เป็นนางเอกใช่ไหมคะ
ไม่ไม่เชิง
ไม่ใช่
ไม่เชิง ไม่เชิงแปลว่ามันต้องมี
ไม่ใช่
อยู่ในเรื่องโซมาใช่ไหมคะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่
อะไรอ่ะผู้หญิงอยู่ในแก๊งพระเอกใช่ไหมคะ
ใช่
ใช่
เป็นการ์ตูนแนวแฟนตาซีป่ะคะ
ใช่ใช่ใช่
มีพลังวิเศษใช่ไหมคะ
ใช่
โอ้เออว่ะใช่ใช่แล้วใช่ใช่
อยู่ในเรื่องวันพีซป่ะคะ
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่
อยู่ในเรื่องนารูโตะป่ะคะ
ไม่ใช่ครับ
ไม่
ว้ายเรื่องอะไรอ่ะโอ้ยเดี๋ยวนะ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 เอ่อเป็นตัวละครเอกผู้หญิง
อ๋อ
อาเนียป่ะคะ
ถูกต้องครับ
เนี่ย
ยันเก่งมาก
ก็ตอนแรกตอนแรกก็คือก็บอกว่าไม่ใช่นางเอกแล้วก็เลยพยายามคิดเรื่องที่ที่คิดว่ามีตัวละครผู้หญิงเยอะตอนแรกก็คิดคิดว่าโซมะปะวะที่แบบเขาจะชอบเถียงกันว่านางเอกคือคนไหนอะไรเงี้ยก็เลยถามไปก็ถามเนื้อเรื่องไปก่อนสักพักก็เลยมีแม่ของอันเนี้ยชื่ออะไรนะยอเออมียอหน้ายอลอยขึ้นมาก่อนก็เลยคิดว่าอาจจะยอหรือเปล่าแต่ขอแทงขอแทงอันเนี้ยก่อนขอแทงอันเนี้ยก่อนถ้าไม่ใช่จะแทงยอต่อ
แต่ไม่ใช่นางเอก อีอันมันเก่งมากอ้า
อย่าให้เปาเห็นนะ
ได้ได้ค่ะได้
อย่างน้อยกูแค่ตอบได้โอเค
เออ
พร้อมนะครับสามสองหนึ่ง
เป็นผู้ชายใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่
เป็นผู้หญิง
ใช่ค่ะ
ใช่
มีพลังพิเศษไหม
มีค่ะ
มี
มาจากวันพีซปะ
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่
มาจากนารูโตะไหม
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่
<laughs> ถามถามเหมือนกันเลย
ก๊อปก๊อปปะเนี่ยก๊อป
ถามเหมือนกัน
มาจากกัตเบลหรือเปล่า
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่
ใช้ดาบไหม
ไม่ใช
ไม่ใช่
่
เป็นเด็กไหม
ก็เด็กอยู่
เด็กเด็กอยู่เด็ก
ในเรื่องมีหุ่นยนต์ไหม
มี
เออเออมี
โดเรมอนเหรอ
ไม่ใช
ไม่ใช่
่
ตื้อดึงตึง <laughs> ว้า ผมยาวไหม
อุ๊ย
กลางๆ
ผมได้ไหมคะ
ก็ประมาณกลาง
ความยาวผมอยู่ตรงปะบา
อ่าปะบาปะ
ๆอ่า
ปะ
บา
กลาง
บา
บีดป่ะบีดป่ะมาจากบีดป่ะ
ไม่ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่
ๆไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
อย่ากดดันกูอย่ากดดันคนดู
ผู้หญิง
ผู้หญิงผู้หญิงใส่แว่นไหม
มีพลังพิเศษ ไม่ใส่ค่ะ
ไม่ใส่
มาจากดาบพิฆาตอสูรป่ะ
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่
อุ้ย
บ้าแล้วกูบ้าแล้ว
ขนลุก ขนลุก
หนึ่งนาทีครึ่งครับ
เอาเดี๋ยวนี้กันแล้ว
แล้วกดดัน ต้องรีบทำเวลาแล้วเชฟเราต้องทำเวลาแล้ว
มันถามอะไรดีวะ มันเหลือเรื่องอะไรวะไม่ใช่โทริโกะปะ
ไม่ใช
ไม่ใช่ค่ะ
่
ในเรื่องเกี่ยวกับการทำอาหารไหม
ไม่เกี่ยว
ไม่ใช่ค่ะ
เกี่ยวกับการสืบคดีไหม
ไม่เกี่ยว
ไม่ใช่ค่ะ
การ์ตูนแฟนตาซีถูกปะ
ใช่ค่ะ
เออ
มีพลังวิเศษ
ตัวตัวเอกที่เด่นที่สุดเลยเป็นผู้ชายใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ใช่
เรื่องอะไรอินุยาชาเหรอใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่
รีบอร์นใช่ไหม
ไม่ใช่
ไม่ใช่ค่ะ
ย่ากูไอคนอีกหมดแล้วนะที่กูตอบอ่ะอ้า อ้า
ขอเร็วกว่านี้ค่ะเร็วกว่านี้
เรื่องอะไรวะ คำตอบคำถามไม่ได้มาตีกัน
เหมือนน้องเลยเหมือนน้องเลย
เฮียอะไรวะ
ผู้หญิงมีพลังวิเศษผมไม่ยาวไม่สั้นมีหุ่นยนต์อะไรอีกมีอะไรอีกเดี๋ยวรวบรวมข้อมูลให้
มีหุ่นยนต์ โดเรมอนไม่ใช่หรอ
ยี่สิบวิสุดท้าย
อ้า
ยี่สิบวิแล้วเชฟ
อะตอมอะตอม
ต้องรีบจัดจานไม่ใช่อะตอมไม่ใช่อะตอม ต้องรีบจัดจานแล้วเชฟต้องรีบจัดจานแล้ว
อ้า เชฟเหรอใบเหรอใบเหรอ
ถามอะไรถามอะไรดีถามอะไรดี
ไม่ได้บอก
ถามอะไรดีไม่ใช่ถามไม่ได้ไป
ครับ
ไม่กันอ้า
ถามถามเร็วถามต่อเร็วถามต่อเร็ว
มีสัตว์เลี้ยงไหม
ไม่มีไม่มี
สาม
ไม่มี
สองหนึ่งหมดเวลาครับ
อ่ะให้ให้ตอบให้ตอบให้ตอบ
กูต้องเสียใจกับข้อนี้เนี่ย
แต่ว่าพี่ลืมถาม keyword หนึ่ง
เก่งจังเลยนะมึงไงสัตว์
คืออะไรวะ <laughs> เพราะว่าเมื่อกี้ตอนตอนเล่นอะพยายามทำมืออย่างนี้อยู่
ผมสั้นเหรอเอามาจากดราก้อนบอลหรือ
ถ้าทำมืออย่างนี้อยู่
ไม่ใช
เปล่า
ไม่ใช่
่
เฉลยกูเดี๋ยวนี้
มาจาก My Hero Academia ครับ
อุ้ยอุรารากะเหรอ
ใช
ใช่
่
ไอคอนิก มีพลัง
<laughs> พยายามพยายามทำมืออย่างนี้อยู่
มีหุ่นยนต์
พยายามทำมืออย่างนี้อยู่
มึงถามเจนเก่าทุกเจนน่ะ
เออ
และเจนใหม่ไม่
เออ
แบบ
ถามสักเรื่อง
อันนี้คือบวยนุ๊บสองคนนี้คือนุ๊บ
เออ <laughs>
ผ่านไปแล้วก็หมดหมู่ที่หนึ่งตอนนี้คือพี่อันเป็นคนเดียวที่ตอบถูกและมีเวลาทำใช้เวลาไปหนึ่งนาที
มันหยามเกียรติมาก
เหลือสองนาที
ไม่เป็นไรน้องน้องมาแล้วบอกเลยเขาเรียกว่าซ้อมซ้อม
เออ วอร์ม
พี่มา
ตา
วอร์ม
แล้ว
แรกซ้อม
วอร์มแล้ววอร์ม
เมื่อกี้ระหว่างพักพี่ไล่ดูอนิเมะทุกเรื่องมาแล้ว
เออไล่เลยไล่
ไล่เลยแบบว่องไว
แล้วจำได้ไหม
ไม่ได้
บอกหมวดหมู่ของข้อที่สองก็คือ
ค่ะ
สิ่งที่ไม่ใช่มนุษย์ในอนิเมะครับ
อุ้ย
โอ้โหยากมาก
สัตว์เลี้ยงสัตว์ประหลาดแหละพี่ว่าแต่พี่ว่าสัตว์เลี้ยง
ต้นไม้เหรอ
ก็ทุกอย่างอ่ะ
เดี๋ยวข้อนี้พี่อันจะได้เป็นคนเป็น first player นะครับ
อุ้ย แรงมากอ่ะช่วยฉันจองให้
อ่า
เดียไม่ใช่กูจิตหลุดไปแล้ว
จองให้
<laughs> ลอยไปแล้วน้องน้องไม่อยู่แล้วที่นี่
แล้วฉันจะรู้ไหมจ๊ะฉันจะรู้จักไหมอ่ะ
ส่งให้พี่เปากับพี่บอลนะครับ
ได้ครับ
ทำไมเขาร้องงั้นน่ะ
กูรู้ข้อมูลเรื่องนี้น้อยมากนะบอกก่อน
พร้อมนะครับสามสองหนึ่ง
เป็นสัตว์ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
เป็นสัตว์กินเนื้อใช่ไหมคะ
กินได้
กินได้กินได้อ่ะ
กินกิน
กินผักได้ใช่ไหมคะ
ไม่ค่อยเห็นมันกินนะ
เป็นแมวใช่ไหมคะ
ใช
ใช่
อยู่ในเซเลอร์มูนปะคะ
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่
เอ่อจีจี้ปะคะ
ถูกต้องครับ
ยาย
ผมไม่เล่นแล้ว ผมไม่เล่นแล้ว
หักปากกาเซียน
ไม่พอมันกินแบบสัตว์กินเนื้อได้แบบกินมันเคยเห็นมันกินอยู่แปลว่ามันอาจจะเป็นพวกสัตว์เลี้ยงเพราะสัตว์เลี้ยงมันจะกินได้ทั้งเกือบสองอย่างไงแต่ถ้าเป็นแบบเสือสิงโตอะไรพวกนั้นอ่ะมันมันจะกินเนื้อโดยเฉพาะทุกคนจะแบบมั่นใจตอบ
กดดันเราไปอีกกดดันเราไปอีก
เอาหน่าเมื่อกี้เราไล่ดูอนิเมะแล้วไง
กูถอดแล้ว
<laughs> ต่อไปใครคะต่อไปใครเอ่ย
ต่อไปเป็นพี่เปาครับ
รอเลยค่ะรอเลย
หัวกูระเบิดแน่ กูรู้จักไหม
แน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์
โอ้ยตายแล้ว
รู้จักเหรอ
<laughs> รู้จักล้านเปอร์เซ็นต์
โอเคนะครับพร้อมนะครับสามสอง
เป็นหมาไหมครับ
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่
เป็นหุ่นยนต์ใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่
เป็นสัตว์เลี้ยงใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่
เป็นสัตว์ประหลาดเหรอใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะ
มีอยู่จริงใช่ไหม
มีอยู่จริงค่ะ
อุ้ยจริงค่ะ ตัวอะไรที่ไม่ใช่สัตว์เลี้ยงกินเนื้อใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่
กินผักใช่ไหม
ไม่ใช่
ไม่ใช่ค่ะ
แดกอะไรวะแดกน้ำมันเหรอ
ไม่เคยเห็นมันกินอะไรนะ
อ้าวอ้าว
อย่านิ่งอย่านิ่งถามต่อถามต่อ
อ้าว อ่ะในในมันพูดได้ใช่ไหมในเรื่อง
พูดได้ค่ะ
ได้
เป็นตัวเอกด้วยใช่ไหม
ตัวเอกค่ะ
ใช่
เป็นพระเอกไหม
พระเอกเลย
อืม
<laughs> มันต้องเรียก
<laughs> ไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่หุ่นยนต์
มันต้องเรียกสิ่งนั้นว่าอะไรอ่ะ
ไม่ใช่สัตว์
ตอนนี้มันยังไม่เป็นสัตว์
ไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่หุ่นยนต์
ไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่หุ่นยนต์
ไม่กินผักไม่กินเนื้อ <laughs> ไม่อะไรเลย
เป็นผีใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะกูจะใบ้ยังไงดีวะ
ไม่ใช่
กูได้ข้ออะไรเนี่ย
แต่ถ้ามันแต่ถ้ามันแต่ถ้ามันรู้มันรู้เลยนะ
ว่า ชอบนอน
โอ้โหใบ
เป็นโปเกมอนเหรอใช่ไหม
ไม่ใช่ นึกถึงคาบิคอนเหรอ
เออสโนแลกกูไปแล้ว ชอบนอนชอบนอน
ปีที่แล้วมีหนังอ่านี่ช่วยสุดๆแล้ว
อุ้ยอุ้ย
อุ้ยเขาใบแบบใบเกิน
เออไม่กูขนาดนี้เลยเหรอ
ใบเต็มที่เลยเนี่ย
เออ มีหนังแล้วอ่ะ
ปีที่แล้วมีหนัง
หนังเหรอหรือเป็นซีรีส์ซีรีส์
ซีรีส์
อ่าเป็นซีรีส์ขอโทษขอโทษขอโทษ
เห็นไหมเขาเป็นซีรีส์
มึงดูด้วยเหรอ
ดูซีรีส์
มาลาลาลา อ้าวในเรื่อง
อ่ะในเรื่องในเรื่องในเรื่องทำไม
ในเรื่องแฟนตาซีไหม
อ่ะแฟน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 ก็ได้แฟนก็ได้
สม เรื่องมันสมจริงมีแม่งตัวเดียวแหละแฟนตาซี
เออเรื่องมันสมจริงแต่ตัวมันอะแฟนตาซี
เอาสามนาทีกูไป ไอ้เหี้ยกูได้ตัวอะไรวะ
คือเรื่องมันไม่มีไม่มีอะไรเลยเว้ยแต่แค่ตัวมันอะค่อนข้างแฟนตาซีถ้าเทียบกับชีวิตจริง
ใบเพิ่มเลยเปล่าญาติเยอะ
อุ้ย
ยุยยุย
อ่ะอยู่ไม่ใช่ไม่ใช่อยู่ญาติเยอะ
ญาติเยอะ
อันเนี้ยทำสับสนกว่าเดิมนะตอนเนี้ย
มาจากจิบลิป่ะ
ไม่ใช่เอางี้ในในเรื่องเขาในในเรื่องเขามีหลาย
ไม่ใช่ สามสิบวิครับ
สามสามเท่าไหร่
แพลตฟอร์มในเรื่องเขามีหลาย
มันช่วยกูสุดๆเลย
ไม่ ในเรื่องเขามีหลายแพลตฟอร์ม
ดิจิมอนเหรอ
ไม่ใช่เขามีหลายแพลตฟอร์มเลยในเรื่องอ่ะ
หลายแพลตฟอร์ม
ใช่ไหมทุกคนทุกคนใช่ไหมเออมันมีหลายแพลตฟอร์ม
มี มี มีแบบมาแบบไอ้นี่
เออน่ะนั่นแหละ
สิบวิครับ
ขึ้นรูปค่ะขึ้นรูป
กายร่างได้เหรอกายร่างได้ใช่ไหม
มันแบบมีอย่างอันนี้อันนี้อันนี้อะแบบมีหลายหลายโหมดมากเลย
ใช่ คือพระเอกมันยังมันยังไม่กลายร่างแต่
สาม สอง
กูหา
โคตรยาก
พระเอกมันยังไม่กลายร่างแต่ตัวตัว
เออแต่มันมีแบบ
สปีชีส์มันตัวอื่นนะกลายร่างแล้ว เอาเองอย่างนี้ดีกว่ามันตามหาแม่
มันไม่ตามหาแม่
เออมันตามหาแม่
ฮะ
พี่น้องมันลากมันไปตามหาแม่
ตัวอะไรวะ
เอา
มันมีช่วงหนึ่งที่มันเป็นมีมแบบมีมมีมเยอะมาก
เอาคำใบ้ใหญ่ๆเลยวะ
ตูดมันน่ารัก
ขี้เกียจ
ว้าขี้เกียจจังเลย
อ๋อ จริงกูได้ตัวนี้เหรอ มึงใบกูขนาดเนี้ย อ่ะกู
พยายามช่วยพยายามช่วย
ตอบให้ถูกแล้วกัน กูได้ธรรมะเหรอ่
ใช คือถ้ามันสโคบได้อะเราจะได้เลย
แก
จี้คืออะไร
แกงมาก
ตอนเห็นคือแบบ
ตัดเข้าไปเป็นวัตถุดิบ
มันมีไข่หวานมันมีไข่ตุ๋นมันมีอะไรอย่างงี้ไงก็เลยแบบ
เออ ไข่
มันมีหลายอันมันมีหลายแพลตฟอร์ม
โอ้โห ไป ไปที่บอลเลยครับ
โอ้แล้วตาน้องแล้วเรียบร้อยแล้วกู
แล้วกูดูสองตัว
โอ้โหวิแล้วอันมีความรู้
เยอะมากพี่มีเยอะมาก
น้อย อันมีความรู้น้อยอันมีความรู้น้อย
ถามพี่ได้
พร้อมนะครับคุณบอล
ไม่พร้อมได้ไหม
สามนาทีจับเวลาครับ
ตอบโดเรมอนครับ
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่
<laughs> อ่าเป็นสัตว์ไหมครับ
ใช่ครับ
ใช่ใช่ใช่ค่ะใช่
เหรอ สี่ขาป่ะครับ
ใช่ครับ
สี่ขาค่ะ
ในเรื่องเลี้ยงครับ
ในเรื่องก็เชื่องอยู่นะ
กินเนื้อไหมฮะ
กินครับ
กินเนื้อ
กินคาดว่ากินควรกินปะ
ต้องกินแหละ
ในเรื่องมันไม่กินเนื้อ
แต่ในเรื่องไม่เห็นกินอะไรเลยนะใช่ปะ
ในเรื่องไม่กินเนื้อ
แต่สปีชีส์มันอะกินเนื้อเอางี้ดีกว่าเผื่อเผื่อได้ได้อืม
เออสปีชีส์มันสปีชีส์มันกินเนื้อ
เป็นเผ่าพันธุ์เสือไหมฮะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ใช่
ค่ะ
ครับ
ครับ
บินได้ไหมฮะ
อะไรนะ
บินได้ไหมฮะ
ไม่เคยเห็นมันบินครับ
ไม่ไม่ไม่เห็นครับไม่ได้
คาดว่าไม่ได้
อืมไม่ได้เลย
ไม่ได้
มีขนไหมฮะ
มีครับ
มีค่ะ
ขนเยอะไหม
เยอะ
เยอะ
เยอะค่ะ
ครับ
อ่ะใบให้ว่าทั้งตัว
ถามเลยไปแล้วมันลืม
สองนาทีครับ
สโคปเรื่องได้นะ
อ่ามันเป็นแนวต่อสู้ไหม
ใช่
ต่อสู้ต่อสู้
ใช่
สี่ขาเป็นสัตว์กินเนื้อบ้างบางส่วนมีขน
กินเนี่ยปะ
ไม่ไม่ไม่กินเอาสปีชีส์มันอะกินเนื้อแต่ตัวมันไม่กินที่อะไรเลย
เออแต่ในเรื่องในเรื่องไม่เห็นว่ากิน
ไม่เห็นฉากกินมันเลย
เออไม่เห็นว่ากิน
สกูบี้ดูเหรอ
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
กู
ถ้าสกูบี้ดูก็กินกินทุกอย่างค่ะสกูบี้ดูกินทุกอย่าง
กินยาว กินยาว
อ๋อไม่กินเนื้อ
สโคปเรื่องมันก็ได้นะแนวไหนนู่นนี่นั่นที่เดินทางกับมันมีอะไรอย่างเงี้ย
อยู่อยู่กับพวกพระเอกใช่ไหม
ใช่
ใช่
อยู่กับพระเอก
ตัวใหญ่
อยู่
ตลอดกาลนี่ใบให้เลย
อยู่เลย
ไอ
อยู่เลย
อยู่ในเรื่องกินทามะปะ
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ตัวนั้นเหรอ
อลิซาเบธเหรอ
อยู่กับพระเอก อยู่กับพระเอกตลอดกาล
อะไร ตลอดกาลเลยเหรอ
แต่ยังไม่ได้ดูล่าสุดนะ
อยู่กับพระเอกตลอดด้วยแนวเวทมนต์ปะ
ก็
มันมันไม่นับว่าเวทมนต์แต่มันแฟนตาซี
มันมีสิ่งเหนือธรรมชาติอ่ะเออเป็นแฟนตาซีอ่ะใบให้
เออสิ่งเออแฟนตาซีแฟนตาซี
แฟนตาซีครับ
เฮ้ยมันคืออหย่างวันนี้
มันดังมากเรื่องเนี้ยอ่ะนี่ใบเพิ่ม
ดังมากด้วยเหรอ ความสามารถมันคือมีพลังปะมีพลังไหม
ม
มีพีลังครับ
มีพลัง
ล้นเหลือ
ปล่อยพลังได้ด้วย
เป็นตำนานครับ
เป็นตำนาน
อุ๊ย
อุ้ย
มันมีพี่น้องด้วยเหรอ
<laughs> ยากกว่าเดี๋ยวเดี๋ยว
มี
ไม่รู้ไม่รู้
งงเลย
สี่ขามีพี่น้อง
สารภาพไม่เคย
แต่เรื่องมันพูดเลยว่าดังมากๆ
เออขนาดอันนี้นี่ยังพูดเลยนะว่าไม่เคยดูแต่รู้แต่เคยเห็นแล้วก็รู้จัก
แต่รู้จัก top three เรียกว่า top three
ท็อปทีด้วย
สิบวิสุดท้ายครับ
พี่ว้า
top three มีอะไร top three มีอะไรเรื่องอะไรมั่ง
ทัพทีที่มีสัตว์ดูล่าสุด
สาม
ใน
สอง
ในสายลับไหม
จบแล้ว
ไม่ใช่ค่ะ
ตัวอะไรวะ
อ่า
อ่ะเดามาตัวหนึ่ง
เดามาตัวหนึ่ง
เป็นอ่าเดี๋ยวขอรีก่อนนะมี
อ่าอ่าอ่า
มีเป็นสัตว์
เป็น
อ่ะขน
เลี้ยง
สัตว์
ขนทั้งตัวมีพลัง
ขนทั้งตัวมีพลัง
อยู่กับพระเอกตลอดเวลา
อยู่กับพระเอกตลอดเวลา
มาจากเรื่องดัง
เอานี้
อ่า
ดอกจันไว้เลยอยู่กับพระเอกตลอดเวลา
ตลอดเวลา
ดอกจันตัวใหญ่
ปิกาจูเหรอ
ๆก็ใช่ก็ไม่ผิดก็ไม่ผิดก็ไม่ผิด
ก็ใช่ก็ว่ามันไม่ได้ ก็ว่ามันไม่ได้ป่ะ
ไม่ไม่ไม่ผิดไม่ผิดไม่ผิด
อ่ะเขาตอบปิกาจูมาแล้ว
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่ครับ
คำตอบคือ
คำตอบคือคุราม่าครับ จิ้งจอกเก้าหาง
อยู่กับพระเอกตลอดเวลาไหม
เออมันอยู่ข้างในเลยแหละ
อยู่ไหมล่ะ
มันอยู่ข้างในเลย
มันไม่กินเนื้อ
เออมันก็ไม่เห็นมันกินอะไรเลย
มันกินอะไรนะ
กินพลังงานเหรอ
จะกะเหรอ
จักกะ
อ๋อ
โอ้มันอยู่ข้างใน
เออ
ก็ค่อนข้างยากมาสโคปสโคปไป
ยากยาก เพราะตอนเห็นก็ไม่รู้จัก
อีอันถูกคนเดียวอีกแล้ว อีอันเป็นเทพแห่งอนิเมะ
ไม่อาจจะอันดูน้อยนะจริงๆแล้วอ่ะ
ท้ายชนเลยเปล่าท้ายชนช่องอื่นเลยเปล่า
เฮ้ย เกินไปนะคะแต่ชวนได้นะคะ
เอ้ยครั้งนี้เริ่มที่กูถูกไหม
มีมี เออเริ่มนี่หมวดหมู่อะไรคะหมวดหมู่อะไรเอ่ย
ตัวละครเด็กผู้ชายครับ
เด็กผู้ชายอ่ะ
นารุโตะ
โอ้โห
แม่งส่งรูปอื่นให้กูแล้วเตรียมนารุโตะ ทำไมมึงทำท่าแบบปวดหัว
ไม่คืออัน
ประเด็นคือพี่อันรู้จักไหม
เคยเคยดูแต่แบบดูไม่เยอะอ่ะเออแต่แต่เคยดูแต่เคยดู
แต่ตอบแล้ว แค่ตอบลักษณะกับรู้เรื่องพอ
สามนาทีนะครับพร้อมห้าสี่สาม
เรื่องนี้มีพลังไหม
ไม่มีค่ะ
ไม่มี
ตัวละครเป็นเด็กผู้ชายถูกปะใช่ปะอัน
ใช่ค่ะใช่เด็ก
ครับ
ที่บอกเนอะอ่ะไม่มีพลังด้วย
ผู้ชาย ไม่มีพลัง
ยากเลยยากเลยนะหายไปหมดเลยนะ
หายไปเยอะเลย
<laughs> เรื่องนี้เออตัวเอกเป็นเด็กใช่ไหม
ใช่
ใช่ค่ะก็เด็กผู้ชาย
อ้าวก็เขาเขาบอกเด็กผู้ชาย
ไม่ก็อาจจะไม่ใช่ตัวเอก
อ๋
อ๋ออ๋ออ๋อเออ
ไง
อ
เป็นอันเป็นตัวเอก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 
พูดตบ มีหุ่นยนต์ไหม
อืม
อืม
ไม่มีครับ
ไม่มี
อืม
มาจากโคนันใช่ไหม
ไม่ใช
ไม่ใช่
ค่รับ
<laughs> ลอยไปแล้ว
เรื่องธีมเรื่องเกี่ยวกับการทำอาหารใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ครับ
เกี่ยวความรักใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่มีพลังธีมเรื่องไม่เป็นอะไรเลย เกี่ยวกับสืบไหมเกี่ยวกับสืบคดีหรือ
ไม่ไม่ใช่
ไม่
เปล่า
ค่ะไม่ใช่
ครับ
แต่ว่าเนื้อ
มันมันมีช่องหลักของมันอยู่
แต่ว่าเนื้อเรื่องคือมันคือสืบเพื่อหาอะไรบางอย่างอ่าแต่ว่ามันไม่ใช่ช่องหลัก
อ่ะอันนี้ไม่รู้แต่แต่แต่ช่องหลักอันรู้
เออผจญภัยใช่ไหมเป็น
ใช่ก็เชิง
ใช่ครับ
แนวผจญ
ก็เชิง
ใช
ภัย
ก็เชิง่ใช่ใช่
ผจญภัยตามหาบางสิ่ง
ถามลักษณะดิถามลักษณะ
ใช่ครับ เอกลักษณ์จัดของเนี้ย
หัวโล้นใช่ไหม
ไม่ใช่
ไม่ใช่อ้าว
รู้นะคิดถึงใครอยู่อ่ะ
หนึ่งนาทีครึ่งครับ
อุ้ยผมยาวไหมผมยาวใช่ไหมอ่ะ
ยาว
ยาวค่ะยาว
ยาว
ผมยาว
ยาวกว่าคนปกติถ้าแบบยาวแบบปกติอาจจะเป็นลูฟี่อย่างเงี้ยแต่ว่าอันยาวมากเออ
เออ
เด็กผู้ชายผมยาว
อย่างลูฟี่เรียกผมสั้นละกันอะ
ผจญภัยตามหาอะไรบางอย่างในเรื่องก็ไม่มีพลังใช่ปะ
ไม่
ไม่มี
ไม่มีครับไม่มีพลังพิเศษ
ไม่มี
ใน
อ่า
เออ
เรื่องนี้
ไม่มีพลังวิเศษ
มันแคบนะแต่มันนึกไม่ออก
เพราะมันตัดมันตัดพวกมีพลังออกไปเยอะแล้ว
ใช่
ปัจจุบันมังงะจบแล้ว
จบแล้วด้วย
จบแล้วเหรอ
เออนี่ไม่รู้ไม่รู้อนิเมะอันดูไปแค่ซีซั่นเดียวเอง
จบแล้วด้วยถูกไหม
มังงะจบครับ
อืมมังงะ
แปลว่าอนิเมะยังไม่จบ
มังงะจบอนิเมะยังไม่จบ
ยังเออยังไม่จบ
สามสิบวิครับ
อุ้ย
ใบเพิ่มดีพูดอะไรได้พูดอีก
เออถามถามดิถาม
ถ้าโขบมันหายไปหมด
อ่ะเครื่องดื่มเรื่องเนี้ยไวรัลสุด
ว้ายอย่าดีแกอย่าดี
มึงมาช่วยช่วยกูหน่อย
สิบวิสุดท้ายครับ
อ้า
ๆอุ้ยยา
เอ้ยเอ้ยอุ้ย ด็อกเตอร์สโตนใช่ไหม
อุ้ย
วิทยาศาสตร์แบบว่า
ใช่ใช่
ด็อกเตอร์สโตนเหรอ
ใช่
ตัวอะไรหมดเวลาครับ
ตอบ
โอ้พี่อาร์ตให้เยอะอะ
ไอเด็กใส่หัวฟักทองอ่ะใช่ปะ
อันเนี้ย ไม่ใช่
ใช่
ผิด
อ่ะกูตอบว่าไอเด็กใส่หัวฟักทอง
เออ
ไม่ใช่ถูกไหม
ไม่ใช่แกใบแรงเกิน
ใครอ่ะ พระเอกเหรอเซนคูเหรอ
เออพระเอก
เป็นครู
เซนคู
บอกให้ถามลักษณะผมมาก
ผมยาวผมยาว ผมยาว
หัวผักกาดอะ
เออเห็นเป็นผมประกาศเหรอฉันเห็นเป็นต้นหอม
มันไม่แฟนเหรอไม่ถือว่าแฟนตาซีเหรอ
มันคือหัวผักกาด
ฉันบอกว่าฉันจะมองเป็นต้นหอม
มัน มันมันมันเป็นไอ้นี่ไม่ใช่เหรอที่มันเป็นหินเนี่ยเหรอเออ
มันเป็นวิทยาศาสตร์
มันเกินวิทยาศาสตร์ไปแล้วมึงคนเป็นหินนี่วิทยาศาสตร์เหรอ
วิทยาศาสตร์ลึก
มันเป็นรังสีอะไรไม่รู้ไงที่เขาบอกอ่ะใช่มันมันไม่ได้มันไม่ได้มีใครแบบมาเสกนะ
เออมันมันเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์
มันมีมนุษย์ที่
มันเป็น มันเป็นรังสี
ยกสิงโตได้
ถ้ามึงแข็งแรงมึงก็ยกได้
เอออะไรก็ทำได
เออ
<laughs> ล้มสิงโตได้อะนะมึงต่อไป
้
น้องเองน้องเองน้องเอง
ต้องเป็นต้องเป็นต้องเป็นบอล
อันอันอันเป็นหนึ่งกับสองอันอันเป็นหนึ่ง
ต่อไปต้องเป็นบอล
ใช่ต่อไปต้องเป็นบอล
กับสองแล้ว
โคตรง่าย
อ่า
จริงเหรอ
อืม
ถ้าถ้าตอบนี่ผมชนะพี่เปาเลยใช่ป่ะ
ใช่มือเป็นที่สองเลย
ใช่
ผมจะเก่งมาก
การันตี
หยุดยอดไปเลย
สามสอง
อันนี้เป็นตัวเด็กพระเอ่อพระเอกไหมครับ
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่
ตัวร้ายหรือเปล่าครับ
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่
เป็นเพื่อนพระเอกหรือเปล่าครับ
ใช่
ใช่ค่ะ
อ่ามีพลังวิเศษไหมครับ
มีค่ะ
มี
ใช้สายฟ้าหรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะ
ใช่
อ่าในเรื่อง Hunter x Hunter หรือเปล่าครับ
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่ค่ะ
เฮ้ยมันสายฟ้าอ่าเสื้อสีน้ำเงินหรือเปล่า
อุ้ย
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่
อ้า
สายฟ้าตัวอะไรวะ
มันแคบมากแล้วมันเหลือไม่กี่ตัว
เป็นนารูโตะหรือเปล่า
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่สายฟ้าตัวอะไรใช้สายฟ้าอีกแล้วตัก
เป็นเด็กโจทย์มันคือเป็นเด็กผู้ชาย
ไม่แล้วตอนเนี้ยคนดูที่เห็นรูปมันคือจิกจิกมือแล้วจิกมือแล้วอะ
เด็ก เด็ก
แม่งยิงมาได้ไงวะคออยู่ๆสายฟ้ากูงงมาก
เด็กสายฟ้าผมผมผมสั้นไหม
เร็วมาก ผมสั้นค่ะ
ผมสั้นเหรอผมสีไหม
สี
สีค่ะ
สีโทนร้อนไหม
สี
ไม่
โทนร้อน
สองคน
โทนร้อน
โทโดโรกิเห
ไม่
ร้อน
รอ
มันเสือเป็นโทนร้อนหมดเลย
โทโดโรกิไหมโรกิเหรอ
ถือว่าเป็นโทนร้อน
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ไม่ใช่มันผม
ค่ะ
ร้อนอย่างนี้คือโทนร้อน
อ่าอ่า
ตอนนี้เราเถียงเรื่องผีกันอยู่
เราทนเราเสียงแล้วทนร้อนทนเย็น
พูดต่อพูดต่อ
พลังสายฟ้าเหรอ ฉันมัน
เชี่ยแม่งยิงมากูขนลุกเลยเมื่อกี้
ผมสีผมสีเหลืองป่ะ
ใช่ค่ะ
ใช่
กัดเบลเหรอ
ไม่ใช
ไม่ใช่
่
อุ้ยอุ้ยแต่มันถูกนะมันถูกของมันนะ
หนึ่งนาทีครึ่งครับ
ใช้สายฟ้ามันถูกของ
ตัวอะไรวะ
ถูกมันต้องถูกแล้วจริงๆตอน
มันนะ
ใช้สายฟ้ามีตัวไหนอีกวะเออ
เนี้ย อย่าใบ้นะอย่าใบ้นะ
กลุ่ม กลุ่มกลุ่มกลุ่มพระเอกประมาณสี่คนป่ะครับ
ใช่ใช่
อ่าใช่
สี่สี่
ใช่
ใช่สี่เลยอ่ะสี่เลยเด่นเด่น
สี่สี่
สี่
สี่เลย
สี่คน
สี่เป๊ะเลย
มึงตรงล็อกทุกล็อกแล้ว เหลือแค่มึงหา
โหได้
อะไร
จงแพ้กับกู
เฮ้ยมันเอ่อประจนภัยไหมประจน
ผจญภัย
ผจญภัยค่ะ
ประจนภัยมากเลยเหรอนะอ่า
อ่ะพี่บอกเลือดสาดช่วยใบเลือด
อนิเมะ
อุ้ย
สาด
อุ้ย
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 โซโซโซเลือดสาดไอ้ตอนไททันมันลอยเข้ามาในหัวเลยตอนเนี้ยไม่ใช่ ไม่ใช่มันคืออะไร
กูอยากช่วยมันอ่ะอ่ะ
อืม
อุ้ยอย่าเพิ่งดิอย่าเพิ่งดิ
ใกล้มากจริงเหลือตัวเดียวแล้ว
สามสิบวิครับ
สามสิบปีแล้วอ่ะ
ถามต่อถามต่อถามต่อสถานะ
มันใช้อาวุธไหม
ใช่ค่ะ
ใช้
อุ้ย
เป็นยิงใกล้หรือยิงไกลวะยิงยิงยิงใกล้ปะ
อาวุธระยะประชิด
ระยะประชิดเหรอระยะประชิดเหรออยู่ในเรื่องบีทปะ
เออ ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่อุ้ยนักล่าสุดมา
บีทไม่ใช่บีทมัน
หยุดหยุด
สิบวิครับ
มัน โอ้ยยอมแพ้แล้วแพ้แล้ว
มึงไกลมาก
ใกล้จริงเหรอ
สี่ สาม
ใกล้มาก
อ๋อ
สองหนึ่งหมดเวลาครับ
กูให้มึงนะมึงมึงตรงล็อกเกินมาก
เออโดนแบบปึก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 ถูกหมดเลยเว้ยลักษณะ
สับสับสับ
ลักษณะคือใช่หมดเลย
ตอนเนี้ยมันเหลือตัวเดียวแล้วสโคปเหลือตัวเดียวแล้ว
เออเหลือตัวเดียวแล้ว
จริงเหรอตอบนี่คือไม่ถูกแล้ว
อ่าเดี๋ยวพี่ทวนให้ผมเหลือง
สายฟ้า
ใช้อาวุธระยะประชิด
เป็นสายฟ้า
เป็นแก๊งมีสี่คน
อยู่เป็นเพื่อนพระเอก
เป็นเพื่อนพระเอก อ่ะใบเพิ่มยังไม่จบ
อนิเมะยังไม่จบครับ
อนิเมะไม่
แต่มังงะจบแล้วเอาดิ
จบนานแล้วครับ
เพิ่งมาด้วยเหรอ
จะตอบไหมหรือว่าให้เฉลย
อ่า เอาผมยอมอย่างเออตอบเหรอตอบเหรอ
ให้ตอบก่อนให้ตอบเล่นๆไหม
อ่ะตอบเล่นๆตอบเล่นๆตอบเล่น
ตอบให้เจ็บใจเล่น
ตอบให้เจ็บใจเล่นเหรอไอตัวไอตัวสายฟ้าใน
เออ เนี่ย
My Hero Academy อ่ะไอตัวนั้นอ่ะ
ๆไม่
อ่าผิดผิดครับผิด
อ่ะผิดผิด
ไม่ใช่เหรอ
เฉลยค่ะ
เซนิสึครับ
ซื้อยาคู
โอ้ก็คงเหลือตัวเดียวแล้วอ่ะไม่ตอบ
เออ
เอ้ยแต่สายฟ้าเออ
แบบ สายฟ้าก็แบบอุ้ย
เป็นเด็กสายฟ้า
สายฟ้าหัวเหลือง
ใน My Hero ก็ ถือว่าได้ปะวะแต่มันไม่มีอาวุธระยะประชิดเนาะ
ได้
โอ้ย
อีอัน
กดดันเก
มาแล้วรอคนนี้เลยคาดหวังสุดๆอุ้ย
ิน แต่ถ้าตอบข้อสุดท้ายไม่ได้ก็ไม่เป็นไรหรอกเนาะ ยากหรอ
ค่อนข้าง
โอ้โห
มึงรู้จักไหม
รู้จัก
แล้วอันจะรู้จักปะ
น่าจะรู้จักเลยแหละ
น่าจะ
พร้อมนะครับสามนาทีหนึ่งสองสาม
การ์ตูนต่อสู้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
อ่า อ่าเป็นพระเอกปะคะ
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่
ไม่ใช่
เป็นเพื่อนพระเอกใช่ปะคะ
ใช่
ใช่
ใช่ใช่
อ่า การ์ตูนต่อสู้มีพลังวิเศษปะคะ
มี
กูอาจจะอยากอ่านไม่ถึง
แต่แต่แต่ตัวนี้แต่แต่ตัวนี้มีเหรอ
มี หมายถึงในเรื่องนี้มีพลังวิเศษ
ในเรื่องมี
อ๋อ
เอาถามในเรื่องใช่ปะ
ในในเรื่องใช่
อ่าในเรื่องในเรื่องมี
อืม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 
นึกว่าตัวละคร
เออ
เด็กผู้ชายใช้ ไม่มีอาวุธใช่ไหมคะ
ใช่
ไม่ใช่
คิรัวปะคะ
ไม่ใช่ครับ
มาจาก Hunter x Hunter ปะคะ
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่
ผู้ชายไม่มีอาวุธเคยฆ่าคนปะคะ
ที่เป็นอนิเมะตอนนี้ยังไม่มีกะเขายังไม่เคยฆ่า
อนิเมะมีใน Netflix ปะคะ
มีครับ
มี
มี
เออเป็นแนวต่อสู้มีพลังวิเศษแต่ตัวนี้ไม่มีพลังวิเศษ
อ่านมึงเก่ง
พระเอกมีพลังวิเศษปะคะ
มีครับ
มีครับ
เป็นเด็กมัธยมปะคะ
ใช่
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 ครับ
ใช่
ต่อสู้เหรอต่อสู้เหรอ
ต่อสู้ไม่มีอาวุธ
พระเอกใช้อาวุธปะคะ
ไม่ใช่
อืมไม่ใช่ไม่ไม่
ไม่นะไม่ใช่
ไม่เชิง
ไม่ได้ใช้
อืม
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ได้ใช้เป็นหลักเออ
วันพันแมนปะคะ
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่ เฮ้ยความรู้สึกนี้กลับมาแล้ว
เฮ้ยแต่ยาก
ไททันปะคะ
ไม่ใช่ครับ
แต่แต่พี่สโคปมาดีแล้วนะ
ต่อสู้ไม่ใช้อาวุธ
ใช่
อยากใบเพิ่มใบเพิ่ม
พระเอก พระเอกพระเอกมีพลังวิเศษ
มอมอไซค์เท่
เออมอไซค์เท่
โอ้โห
โตเกียวเรนเจอร์ปะคะ
ใช่
ใช่
พระเอกไมกี้ปะคะ
ถูกต้อง
ถูกต้องครับเยี่ยม มึงถูกสามข้อ
คนเดียว
อีพวกนี้ขยะ
วิ
สองคนนี้ขยะ
เสียดายจัดเล
อันเนี้ยข้อมูลข้อมูลแน่นสุดละคนเนี้ยข้อมูลแน่นสุดละ
ย
เอางี้เรามีข้อตัดสินบวย
โอ้ยงั้นแปลว่าอันอันต้องเล่นเหรอ
ตัดสินมวย
ลอยลำแล้วเราอ่ะโอ้โห
งั้น งั้นส่งให้อันคนเดียว
ใช่สวยๆลอยลำแล้ว
อันนี้ให้แข่งกันไหมว่าใครทายตัวนี้ถูกก่อน
ใช่ก็สองคน
ถามคนละข้อ
งั้นผัดผัดกันถาม
พี่อันเห็นแล้วใช่ไหม
เห็นแล้วค่ะ
โอเคพร้อมนะครับสามสองหนึ่ง
อ่ะเป็นผู้ชายไหมครับ
ผู้ชายค่ะ
เป็น แนวต่อสู้ป่ะครับ
ใช่ค่ะ
เป็นเป็นแก๊งตัวเอกไหมครับ
ใช่ค่ะใช่ปะวะใช่แหละ
อ่า มี ชายสองหญิงหนึ่งป่ะครับ
ใช่ครับ
ไม่ใช่ใช่ค่ะ
อุ้ย
คืออะไรอ่ะสาบานว่าดูไปสามสามตอน
เออมาจากจูจัตสึไหมครับ
สาบานว่าดูไป ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
จุดชุดสึคืออะไรวะ อ๋ออ๋อเป็นเมื่อกี้เป็นพระเอกป่ะเป็นพระเอกป่ะครับใช่ไหมถามไปยัง
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่
เมงูมิใช่ไหม
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่ค่ะ
เออคุณต้องจะมือตอบเนี่ย
ผมสีขาวป่ะครับ
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
เอ้ย
โกโจใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับ
ใช่ค่ะ
แล้วไปบอกเขาทำไมล่ะน่ะโอ้
อุ้ยมัน
แล้วดูเป็นสาม
มันมัน scope มากนะไอชายสองหญิงหนึ่งนะไม่มีไม่กี่เรื่อง
ถ้าส่วนอีกหนึ่งคืออะไรอ่ะเอ่อ
อ่าสำหรับวันนี้อ่ะสรุปคะแนนก่อนไหม
สำหรับวันนี้ ส่วนคะแนนนั่น
ที่หนึ่งอยู่แล้วพี่อัน
อันสามแม็กเต็มก็ถ้าใครชื่นชอบเกมแบบนี้ทายคำแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด
มีหนึ่ง
subscribe ให้ช่อง tvmunk variety ด้วยนะครับผม
หรือว่าใครมีโจทย์ที่อยากอยากแนะนำก็คอมเมนต์ข้างล่างได้เลยค่ะ
มีธีมอะไรอย่างเงี้ยส่งมาหลังไมค์ได้เลยนะทักมาที่เพจได้เลย
เออ ใช่เผื่อแบบเราทีมงานเราจะได้เอาไปแบบไปทำเป็น choice ข้ออื่นๆต่อ่
ใช
หากมีข้อมูลผิดพลาดตรงไหนก็คอมเมนต์มาบอกเราได้นะครับผม
อ่าสำหรับวันนี้ก็จบลงไปแล้วสวัสดีครับ
ได้ค่ะ สวัสดีค่ะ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 
สวัสดีครับ
จะจบก็จบนี้เลยเหรอ
ตัดเลยตัดเลย